มนุษย์น่าอิจฉาไหม <coughs> มีดีอะไร ผู้เจ้าเปรียบเทียบไว้ให้แล้วว่าเทวดาชั้นดาวดึงส์กับมนุษย์ในชมพูทวีป ต่างคนต่างมีดีกันคนละอย่าง เทวดาชั้นดาวดึงส์ดีกว่ามนุษย์ในชมพูทวีปคือ3อย่าง สุขทิพย์อายุทิพย์วรรณทิพย์ แต่มนุษย์ในชมพูทวีปเนี่ย เลิศกว่าเทวดาชั้นดาวดึงส์คือ เป็นผู้มีสติมีความกล้าหาญมีการประพฤติพรหมจรรย์ที่เยี่ยมยอด ดังนั้นมนุษย์เนี่ยเป็นภพภูมิที่จะอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ได้เยี่ยมยอดที่สุด เทวดาถึงอยากมาเกิดเป็นมนุษย์ นะ ดังนั้นมนุษย์เนี่ยเป็นสุคติของเทวดา ไอ้มนุษย์ดันอยากไปเกิดเป็นเทวดาแต่เทวดาอยากมาเกิดเป็นมนุษย์ ยอมที่จะเจ็บป่วยเป็นมะเร็งเป็นโรคภัยไข้เจ็บยอมแต่ขอเป็นมนุษย์เนี่ยนะ เทวดาก่อนตายปรารถนาอะไรปรารถนา3อย่างผู้เจ้าบอก 1เขาปรารถนาจะไปสู่สุคติ ภิกขุก็ถามว่า สุคติของเทวดาคืออะไรอีกเทวดามันก็สุขแล้วนะ ผู้เจ้าบอกว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดา ตอบไว้หมดแล้ว เห็นนะ ดังนั้นโยมจะไปวิ่งไหว้เทวดาอะไรทำอะไรไม่ต้องนะ นี่เทวดาเขาไหว้เรานะ เทวดาเนี่ยไหว้มนุษย์ที่มีศีล ไหว้นักบวชผู้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ไหว้พระเสขะไหว้พระอเสขะไหว้พระพุทธเจ้า นะ นั้น สุคติของเทวดาคือมนุษย์ อันที่สองที่เขาปรารถนาคืออะไร นะ ขอให้เขาได้ลาภ นะ ภิกขุก็เลยถามว่าอะไรคือลาภของเขาอะ คือการได้มามีศรัทธาในคำสอนของตถาคตที่ประกาศไว้ดีแล้ว อาตมาจึงบอกวันนี้โยมกำลังได้ลาภนะ ถ้าโยมศรัทธาคำพระพุทธเจ้าโยมได้สองข้อละหนึ่งโยมเกิดเป็นมนุษย์สองโยมได้ศรัทธา ในคำสอนตถาคต และข้อที่สามที่เราอาจจะต้อง มีการปรับปรุงตัวกันนิดหนึ่งนะ คือเทวดาปรารถนาว่า ขอให้ลาภที่เขาได้ดีแล้วเนี่ยประดิษฐานด้วยดีตั้งมั่นด้วยดีในลาภที่ได้ดีแล้ว อย่าให้สมณะ พราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกเนี่ยชักจูงศรัทธาเขาออกไปจากผู้เจ้าได้